เปิดประวัติวิว กุลวุฒิวิทิตศานต์แบดมินตันทีมชาติไทยผู้มีสิทธิ์ลุ้นเหรียญโอลิมปิก เปิดประวัติวิว กุลวุฒิวิทิตศานต์แบดมินตันชายเดี่ยวทีมชาติไทยผู้มีสิทธิ์ลุ้นเหรียญโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีส ประวัติวิว กุลวุฒิวิทิตศานต์กุลวุฒิวิทิตศานต์เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นบุตรของณัฐวัฒน์และณกนกวิทิตศานต์มีน้องสาวหนึ่งคนคือ ส้มสรันรัก ซึ่งเป็นนักกีฬาแบดมินตันดาวรุ่งกุลวุฒิศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนปิยพงศ์วิทยา ปัจจุบันศึกษาต่อการศึกษานอกระบบโรงเรียน เส้นทางนักกีฬาแบดมินตันกุลวุฒิเริ่มต้นเล่นแบดมินตันเมื่ออายุ เจ็ด ปีโดยเริ่มต้นด้วยการตามบิดาซึ่งเป็นผู้ฝึกสอนแบดมินตันไปที่สนามแบดมินตันในช่วงแรกตีแบดมินตันเพื่อความสนุกสนานและเพื่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรงเพราะเป็นโรคภูมิแพ้อากาศก่อนจะเริ่มการฝึกซ้อมอย่างจริงจังเพื่อลงแข่งขันระดับเยาวชนและเยาวชนภายในประเทศในสังกัดชมรมแบดมินตันเสนานิคมภายใต้การดูแลของไตรรงค์ลิ่มสกุลและเมตไตร อมาตยกุล กุลวุฒิลงแข่งขันในรุ่นอายุต่ำกว่า เก้า ปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และเริ่มประสบความสำเร็จได้รับรางวัลชนะเลิศตลอดช่วง สามถึงสี่ ปีถัดมาจากนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ย้ายไปอยู่สังกัดโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอด และได้รับโอกาสแข่งขันในระดับชาติและระดับนานาชาติโดยเข้าร่วมการแข่งขันรายการแบดมินตันเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยเป็นครั้งแรกในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปี และได้รับรางวัลชนะเลิศหลังจากนั้นก็ได้รับรางวัลชนะเลิศในรายการเดียวกันทุกปีที่แข่งขันคือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ วิวกุลวุฒิเข้าร่วมการแข่งขันรายการแบดมินตันเยาวชนชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้รับรางวัลชนะเลิศต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีในรายการนี้เช่นกัน จนกระทั่งครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กุลวุฒิชนะเลิศในรายการแบดมินตันเยาวชนชิงแชมป์โลกประเภทชายเดี่ยวด้วยวัยเพียง สิบหก ปี ห้า เดือนนับเป็นแชมป์เยาวชนโลกประเภทชายเดี่ยวคนแรกของประเทศไทย และยังชนะเลิศในประเภทชายเดี่ยวติดต่อกันเป็นสมัยที่สองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อีกด้วย วิวกุลวุฒิคว้าเหรียญทองให้กับประเทศไทยในกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเวียดนาม จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กุลวุฒิเป็นนักแบดมินตันชายไทยคนแรกที่ได้รองแชมป์โลกในประเภทเดี่ยวกับการคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันศึกชิงแชมป์โลกที่กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น ต่อมาในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบหก กุลวุฒิกลับมาแก้มืออีกครั้งในฐานะรองแชมป์เก่าและมือวางอันดับสามของโลกก่อนเอาชนะโคไดนาราโอกะมือสี่ของโลกไป สองถึงหนึ่ง เกมผงาดคว้าแชมป์โลกเป็นสมัยแรกและสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักแบดมินตันประเภทชายเดี่ยวคนแรกของเมืองไทยที่คว้าแชมป์โลกได้สำเร็จโดยเป็นนักแบดมินตันชาวไทยคนที่สี่ที่คว้าแชมป์โลกต่อจากเมรัชนกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และบาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับปอปอทรัพย์สิริต้ารัตนชัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และล่าสุดการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสซึ่งเป็นโอลิมปิกครั้งแรกของวิวกุลวุฒิเจ้าตัวทำผลงานได้ดีและมาแข่งในฐานะมือแปดของโลกรอบแรกเขาพบกับจอร์เจส จูเลียนพรมือหนึ่งร้อยเก้าของโลกจากมอริเชียสเอาชนะไปได้ สองถึงศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดถึงเก้า และ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสอง รอบต่อมาเจอกับคันเลโคโยเนนมือ หกสิบเอ็ด ของโลกจากฟินแลนด์ผลปรากฏว่าเกมแรกเอาชนะไปได้ก่อน ยี่สิบเอ็ดถึงสี่ เกมที่สองนำห่างถึง แปดถึงศูนย์ ก่อนที่ทางฝั่งโคเลเนนที่เหมือนมีอาการบาดเจ็บจะขอยุติการแข่งขันทำให้วิวเป็นฝ่ายชนะต่อมารอบ สิบหก คนสุดท้ายวิวกุลวุฒิพบเคนตะนิชิโมโตะมือสิบของโลกจากญี่ปุ่นและเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ สองถึงหนึ่ง เกม สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสอง รอบ แปด คนสุดท้ายวิวกุลวุฒิเจอของแข็งต้องดวลกับฉียู่ฉีมือหนึ่งของโลกจากจีนโดยวิวกุลวุฒิอาศัยการเล่นที่นิ่งกว่าและเปิดเกมรุกให้คู่แข่งทำพลาดเองบ่อยครั้งจนเอาชนะไปได้แบบช็อกโลก สองถึงศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสอง และ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบ รอบต่อไปกุลวุฒิวิทิตศานต์จะไปพบลีซีเจียมือเจ็ดของรายการจากมาเลเซียที่เอาชนะแอนเดอร์แอนทอนเซนมือสี่จากเดนมาร์กสองเกมรวด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบห้า ซึ่งก็ต้องเอาใจช่วยให้ผ่านเข้าไปได้เพื่อไปลุ้นเหรียญประวัติศาสตร์โอลิมปิกให้วงการแบดมินตันไทย